ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้สูงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแม่อีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย
ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล
ทำไมพระราชา ถึงมีเหงื่อไหล
ท่านทุ่มเทแรงกายทรงงานมาหลายปี
ทำไมพระราชาถือแผนที่เอาไว้
ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไทยได้ทุกที่
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องทำแบบนี้
ท่านอยากให้เรามี ชีวิตที่เป็นสุข ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมาถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกายก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
สวัสดีค่ะเด็กๆ วิดีโอที่เด็กๆได้รับชมจบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นความรักของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่มีให้กับพวกเราทุกคนค่ะ และวันนี้เราจะมาเรียนรู้ความรักของในหลวงรัชกาลที่ 9 ผ่านหนังสือนิทานเล่มนี้ค่ะ ฉันรักในหลวง เดี๋ยวเด็กๆไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ
ฉันรักในหลวง เรื่องโดย นานกฮูก ภาพโดย อะตอม ฉันรักในหลวง เพราะในหลวงรักพวกเราทุกคน ความรักของในหลวงอยู่ในคำสอนของพระองค์ พระบรมราโชวาท ความรักของในหลวงอยู่ในสายฝนของพระองค์ โครงการฝนหลวง ความรักของในหลวงอยู่ในสายน้ำของพระองค์ โครงการฝายแม้ว ความรักของในหลวงอยู่ในผืนป่าของพระองค์ โครงการพัฒนาพื้นที่ป่า ความรักของในหลวงอยู่ในเมล็ดข้าวของพระองค์ พันธุ์ข้าวพระราชทานวันพืชมงคล ความรักของในหลวงอยู่ในผืนดินของพระองค์ โครงการที่ดินพระราชทาน ความรักของในหลวงอยู่ในบทเพลงของพระองค์ เพลงพระราชนิพนธ์ ความรักของในหลวงอยู่ในพระเมตตาของพระองค์ ถุงยังชีพพระราชทาน ความรักของในหลวงอยู่ในหัวใจของฉัน ฉันรักในหลวง เพราะในหลวงรักพวกเราทุกคน
ใบงานของเด็กๆวันนี้เป็นรูปอะไรคะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 วันนี้ครูแกงจะให้เด็กๆใช้นิ้วมือ จุ่มสีน้ำแล้วก็นำมาจุดจุดจุดลงในรูปภาพให้สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราไปจุดสีพร้อมๆกันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ใบงานสวยๆแบบนี้ค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้วทำสวยแล้ว อย่าลืมส่งรูปมาอวดคุณครูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแกงก็นำมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย